กันเลย โอ้กำลังใจคนเนาะธรรมดาพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วบ่ว่างจะเจอบ่ฮอดห้อง
โอ้ย นี่ยายกี่นี่ก็ไปนอนในชั้นน่ะก็ตื่นมาเลยชั้นมื้อเช้าบ่ได้ตื่นมาคลิปขวง
นี่บ่
บ่เจ้า
โอ้ตื่นมาอย่าง
มาถ่ายคลิป
โอ้บ่
อยากบอกว่าไว้น้องมันมีหัว
อันว่าไปกินหมูกระทะน้ำข่อยบ่ได้ข่อยฮอดบ่ได้กิน
เอากระเป๋าไปเนี่ย
เออจนว่าหมูกระทะ
เดี๋ยวอาสิเอาเสียผ้าให้ไปใส่
เอากลับไปเลยปะ
อาสิใส่เสียตัวใดมื้อนี้เลือก
ใส่แต่งตัวเรียบร้อยทั้งมือกันนะเสื้อยืด
เรียบร้อย
เอาตัวนี้ก็ได้หรอก สีน้ำตาล
ให้ซอเบิ่งจังได๋นี่ซอชุดเรียบร้อยได้นี่
โอ้ยกับเขาล่ะเขาว่างามไอ้
งามนี่ล่ะนี่ งามอีหลี
อหย่างตัวใด
เสื้อไล่
เขาเอาเสื้อผ้ามาส่งไปบ่
ผู้ใด
ร้าน
วันนั้นยังไม่เห็นนะ มันไม่กลับบ้าน
31คนละมั้ง
พี่น้อง เสื้อยืดไปให้พี่บอยใส่นอนด้วยสักตัวหนึ่ง
เป็ดน้อยเป็ดน้อยมาเอาไปกินนะล่ะ กินกระตุ้นที่นอนเขาเด้อ แม่กินเขากินแม่
เตยลานะครับแม่นมก็จะมาจัดเสื้อให้บอส
เป่าอยู่บ้านเป่าแต่ว่าไอ้เป่า ไอ้เป่า คนไม่เป่าในว่าเป่า
เดี๋ยวจะเสียผ้าก่อนพี่น้องบอสก็คุยกับสออยู่นะคะ วันนี้ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยชุดลายดอกค่ะ โอเค ฝากกดติดตามเลยนะคะ วันนี้เจอกันที่อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เลือกเสื้อผ้าก่อน ไปใส่ พี่ต่อยก็ขึ้นมาเก็บของแล้ว
ก็อยากได้อันนั้น ชุดชมพูนี้มันเริ่มชมพู
แม่นมก็ตื่นมาพอดี
ใส่ให้ดาบมันใหญ่เป็นใหญ่มัน จะใส่ของสอบของผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้ใส่
ไปแล้วจ้า